โห เยอะแยะเลย อันนี้ซากอะไรอะลุง
ข้าวดีด
ซากข้าวดีดข้าวเด้งเหรอคะ
อ่า เนี่ย
ไหนดูเป็นยังไงมั่ง โอ้โหเยอะแยะเลยลุง นี่ค่ะรอบรอบคันนาเลยเนาะ
ข้างนั้นนะ รับขนาด
เป็นแบบนี้เลย
อ่า
ไม่มีการงอกแล้ว
อ่าไม่งอก
ตายสนิทเลย แล้วข้าวเขียวงามดีเนาะลุง
อ่า
นี่ค่ะ ทุกคนข้าวขึ้นเขียวงามดีมากเลย ไม่มีผลกระทบกับข้าวเรานะคะ พอใจไหมลุงแบบนี้
ก็พอใจส่วนหนึ่ง
พอใจเลยเนาะ
อ่า
สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ มาติดตามผลงานนะครับ สารย่อยสลายต่อสร้างฟางข้าวกำจัดข้าวดีดนะครับ ตาคู่หูเกษตรตองแปด วันนี้เรามาอยู่ตรงจุดไหนนะครับ แล้วก็ที่จังหวัดอะไรอำเภออะไร และแปลงนาของคุณลุงอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังจากคุณลุงเลยนะครับ ลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
คุณเปียกครับ
เราอยู่กันที่ไหนครับวันนี้
ดอนกำยาน สำนัก
เมืองสุพรรณบุรี
อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
ค่ะ
อันนี้ลุงใช้ตองแปดมากี่รอบแล้วครับ
ซ่องรอบเนี่ย
ก่อนรอบแรกลุงเขาดีดเยอะไหม
เยอะ
เยอะ แล้วก็ใช้รอบแรกเหลือเขาดีดเยอะไหม
ไม่เท่าไหร่
เหลือไม่เยอะนะครับเลยตัดสินใจมาใช้ซ้ำ
ครับ ใช่
แล้วก็รอบนี้ลุงเห็นแล้วเป็นเป็นยังไงครับ
ก็ใช้ได้
ใช้ได้นะครับ
ไหนไปดูผลงานสิคะ
ผลงานก็คือซากนะครับ
โอ้โหทุกคน
อันนี้คือซากทั้งนั้นเลยนะลุง
ซากเยอะมาก
อ่ะ
ครับ
นี่คือซากข้าวดีดนะคะทุกคน
นี่ครับ คือซากซากเขาดีดนะครับลอยมาเนี่ย คืออย่างหนาเลยนะครับเนี่ย
เป็นแกลบหมดแล้ว
ใช่ อันนี้เม็ดแดงๆเนี่ย จริงๆมันน่างอกนะครับ แต่มันก็ไม่งอก
อืม ไม่งอกเลย
ข้างในเป็นลมหมดแล้วนะลุงนะ
มันย่อยหมดแล้วเนาะ
เออ อันนี้เป็นหมดเลยครับ ดูนี่พอนานๆมันย่อยมันย่อยเป็นถุงเลยนะครับ
อืม
หนานะครับเนี่ย
แล้วดูเยอะแยะมากมายเลย
เนี่ยรอบเลยลุง
แต่ถ้าถ้าถ้าหน้าหน้ามันวนเข้านี่
อ
เลยไม่อยู่
อืม
ืม
อ๋อ
ข้าว ทำข้าวว่านไม่ได้เลย
อืม เยอะมากเนาะ
อ๋อ คือมันเยอะจัดใช่ไหมลุง
เยอะผมไม่เน่า
แล้วข้าวก็เขียวงามดีจัง
คือเรายิ่งย่ำยิ่งลอยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ คือเราลดลงไปกวนเนี่ย มันซากมันก็ยิ่งลอยขึ้นมา
อืม อืม
อันนี้มันกวนนี่มันกวนแค่ท่องเที่ยวมันเท่าไหร่
เวลาน้อยใช่ไหม
เวลามันนอนอ๋อ
คือโดนโดนย่อยหมดเลยเนาะ
พอน้ำมันพอเราวิ่งขึ้นมาน้ำมันง่าย
อ๋อเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่
อืม ช่วงอากาศร้อนเนาะ
ใช่
อากาศร้อนด้วย
เอามาน้ำง่ายเลย
ค่ะ
อืม
นี่ค่ะทุกคนผลงาน
เมื่อเมื่อรอบที่แล้วเนี่ยลุงที่ลุงใช้รอบแรกเนี่ยผลผลิตลุงเพิ่มเยอะไหม
เยอะ
เพิ่มมาเยอะนะครับ ลุงเลยตัดสินใจซ้ำมาใช้รอบสอง
อันนี้ยี่สิบไร่ได้ไปเจ็ด
อ่า ก่อนใช้
อืม
ที่ได้เป็นสี่เกียนยังมีเลย
อืม
ให้เลย
ผลผลิตตกต่ำเนาะ
อ๋อ แล้วพอหมักแล้วได้เท่าไหร่ครับ
มัน มันได้เกินนานนะแบบตั้ม
อ๋อ
ยี่สิบไร่ก็ชั่ว ไร่ก็ ได้ตั้มสี่เกียน
โอ้โห
ได้เกินนานะครับ
ได้เกินนาเลย
จากที่ยี่สิบไร่เหลือสิบสี่เกียนสิบเจ็ดเกียนนะครับพอหลังหมักรอบแรกแค่รอบเดียวนะครับ
อ่า
เกินนาได้เกินนา
ผล ผลผลิต ก็เยอะขึ้นเลย
เยอะเกินนาแล้วก็เลยตัดสินใจมาใช้ซ้ำนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรอบนี้ลุงหว่านข้าวได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
ที่ประมาณ เดือนกว่า
กว่านะครับ
ได้เดือน
อื ประมาณนาทีสวนมาเนี่ยเนาะ
อืม ข้าวขึ้นดีเนาะ
อืมตัว สี่หนึ่งนะครับรอบนี้
อ่าเขียวงามดูสมบูรณ์มาก แล้วดูแบบเดินดูนี่เห็นเม็ดข้าวดีดลอยเยอะแยะทั่วคะนาเลยนะลุง
รอบแหละรอบนาแหละ
รอบนาเลยเนาะ
จากตรงมะม่วงนะมีหมด
อ๋อตั้งอาชายม่วงมาคือ
อืม
แล้วมันจะมาตกจุงมุมเนี้ย
เกาะ อ๋อ
มุมมุมนี้เลยมุมมะม่วงเนี้ย
ก็คือเนี่ยลุงบอกว่า
ลมมันพัดมา
อ่า
ซากรอยเกาะอย่างนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ย
อืม
นี่แล้วมันเนี่ยก็ก็คือ
พอรถวิ่งนะครับรถย่ำเทือกอ่ะมันก็จะสาดขึ้นมานะครับ
ใช่
พอใจไหมลุงผลงานแบบนี้
เนี่ย
ถ้าตีพอใจ
พอใจเลยเนาะ
อ่า
ครับ ก็ดูนะครับ
อีกหนึ่งผลงานที่น่าประทับใจมากเลยทุกคน
เนี่ยครับคือการย่อยให้กลับมาเป็นปุ๋ยนะครับถ้าอยู่ในแปลงนาก็
ค่ะ
มันก็กลายเป็นปุ๋ยให้เราแต่ในนี้ถ้ามันหนาไปก็ข้าวเราก็ลากส่งลงไม่ถึงดิน
เป็นปุ๋ยให้นาข้าว
ไม่ขึ้น
ค่ะ
ใช่มันหนาเกินไป
แล้วมันมันอยู่ในน้ำมันจะเน่า
ใช่มันจะเน่าได้ด้วย
อืม
จะเหม็น
อืม
หาข้าวเน่าด้วย
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
อันนี้คือขึ้นหมด
นี่ใช้ทั้งนั้น
ก็เป็นผลงานของตองแปดนะคะ
ใช่ใช่
ใช้ดีมากเลยค่ะย่อยสลายข้าวดีดวัชพืชในนาข้าวนะคะ
ทั้งหมดเลย
แล้วก็ปรับสภาพฟื้นฟูดินเนาะ
ดินดินดีขึ้นเยอะไหมลุง
ดินดีไหมลุง
ดีดี
ดินดีขึ้นเยอะ
ข้าวงามมาก
นี่อย่างไรใส่ปุ๋ยเที่ยว
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยหรือ
อืม
โอ้โห ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย
เขียวเขียวเขียวเสมอเลยนะครับ
เออ เขียวงามมากเลย
อย่างไรใส่ปุ๋ย
ครับ
อือหือ สุดยอดเลยแบบนี้
ก็นี่ครับผลงานของตองแปดนะครับคือมีซากให้เห็น
ค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะ
เอ่อใครที่ไม่มั่นใจนะครับที่ยังไม่มั่นใจเนี่ยเรามีซากให้เห็นเลย
สองแปด ย่อยสลายเข้าดี
ค่ะ
ครับ
แล้วท่านจะได้แบบนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ